พลังลมปราณที่ระเบิดออกมาจากจุดตันเถียนของข้า มันได้พุ่งผ่านเส้นลมปราณทั้งแปดที่มีอยู่ในร่างกายของข้าอย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าข้าจะสามารถทะลวงเส้นลมปราณทั้งแปดได้แล้ว แต่ว่า พลังที่ข้ามีมันก็ไม่ได้ทรงพลังเหมือนกับจีเทียนเต้าเลยแม้แต่นิดเดียว ความรู้สึกของข้าในตอนนี้ เหมือนกับว่าข้าขุดท่อระบายน้ำสำเร็จ แต่น้ำที่เป็นพลังลมปราณที่ได้กลับมามีเพียงแค่ถังเดียวเพียงเท่านั้น ตามการฝึกยุทธของชาวยุทธปกติทั่วไป เส้นพลังลมปราณเส้นแรกที่จะทะลวงขึ้นคือเส้นยินเหมย ต่อด้วยเส้นตูเหมย เส้นชงเหมย เส้นใต้เหมย เส้นหยวงเหมย เส้นยางเซียว เส้นอินเซียว เส้นยางเหวย และเส้นสุดท้ายนั่นก็คือเส้นอินเหวย ในการฝึกยุทธขั้นฟานไฮ เมื่อเชื่อมต่อเส้นลมปราณทั้งสองจุด คนคนนั้นจะสามารถฝึกตัวเองไปยังระดับจักรวาลทั้งห้าได้ หลังจากที่เชื่อมต่อเส้นลมปราณทั้งสี่เส้นได้ ข้าก็จะสามารถฝึกฝนตัวเองจนเชื่อมต่อเส้นลมปราณทั้งหก และสุดท้าย ข้าก็จะสามารถเชื่อมต่อเส้นลมปราณทั้งแปดได้ พลังระดับนั้นก็คือพลังระดับเจ็ดดวงดาวแห่งวิญญาณ การฝึกฝนจนถึงระดับเจ็ดดวงดาวแห่งวิญญาณได้ จะทำให้เพิ่มพลังความสามารถของตัวเองเป็นอย่างมาก มันเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ที่พลังร่างอวตารโลกุตรกายของข้าจะสามารถทำได้ในตอนนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะสามารถทะลวงเส้นลมปราณทั้งแปดได้แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะหยุดพัฒนาวรยุทธ์ของตัวเอง ข้าจะต้องอ่านเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์นี้ต่อไป เมื่อข้าได้จดจ่ออยู่กับการอ่านหนังสือ ตัวข้าก็จะหมกมุ่นอยู่กับการอ่านข้อความนั้นจนกว่าจะทำความเข้าใจความหมายนั้นได้ แม้ว่าข้อความพวกนั้นมันจะยากและน่าเบื่อสักแค่ไหน ตราบใดที่มันเป็นการอ่านหนังสือ ตัวข้าเองก็ยังมีความสุขและมีความสนุกกับการอ่านอยู่ดี ข้ามั่นใจเลยว่า แหล่งพลังลมปราณที่ข้าได้สัมผัสในตอนนั้นมันมาจากในห้องลับนี้แน่ๆ เป็นไปได้ไหมว่าจะมีขโมยเข้ามาในห้องลับของท่านอาจารย์ แต่ว่า นี่ท่านอาจารย์ไม่ได้อยู่ในห้องลับจริงๆอย่างนั้นเหรอ โธ่เอ้ย ประตูนี่มันปิดสนิทเลยแฮะ ไม่สามารถมองเห็นอะไรข้างในได้เลยแม้แต่นิดเดียว ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ขอรับ หือ อึก นี่มันอะไรกัน มันช่างเป็นคลื่นพลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งนัก ตัวข้านั้นเป็นถึงผู้ฝึกยุทธที่อยู่ในระดับขั้นหยวนสนเจียเลยนะ นี่ข้าถูกคลื่นพลังลมปราณกระแทกเข้าหน้า จนข้ากระเด็นมาถึงขนาดนี้ได้อย่างไรกัน นี่มันไม่สมเหตุสมผล เป็นไปไม่ได้ ศิษย์พี่ ระวังด้วย ตอนนี้ท่านกำลังจะชนรั้วของท่านอาจารย์ หลบเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวรั้วมันจะหัก หลังจากที่หมิงซื่ออินได้ยินคำพูดของหยวนเอ๋อเขาก็ตกใจกลัวเป็นอย่างมาก เขาจึงบังคับตัวเองไม่ให้ชนกับรั้วระเบียง อะโช จ้าหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล ศิษย์ผิดไปแล้วขอรับท่านอาจารย์ ศิษย์คิดว่ามีใครบางคนแทรกซึมเข้ามาในจินทิงซานของพวกเรา ได้โปรดยกโทษให้แก่ศิษย์ผู้นี้ด้วยเถิดขอรับท่านอาจารย์ คลื่นพลังลมปราณของข้าเมื่อกี้นี้ช่างเป็นอะไรที่ทรงพลังมากจริงๆ ข้ารู้สึกได้ว่ามันเป็นคลื่นพลังที่รุนแรงมาก แต่ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ฝึกฝนที่อยู่ในระดับขั้นซานไห่จะสามารถทำได้ วรยุทธ์ขั้นฟานไห่และวรยุทธ์ขั้นหยวนเซินเจีย เป็นวรยุทธ์ที่มีความต่างชั้นห่างกันเป็นอย่างมาก แล้วข้าจะซัดหมิงซื่ออินให้กระเด็นแบบนั้นได้อย่างไรกัน หรือว่าไอ้เจ้าหมิงซื่ออินนั้นมันแสดงละครตบตาข้าอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์เขาเป็นคนที่มีพลังมากที่สุดในโลก พลังของเขาช่างเป็นพลังที่น่าทึ่งและแข็งแกร่งมากจริงๆ แต่ว่าทำไมททำไมท่านอาจารย์ถึงยังไม่ออกมาอีก ตอนนี้ข้าสัมผัสได้ว่า รอบๆตัวข้าและรอบๆบริเวณนี้ไม่มีศัตรูที่แอบเข้ามาเลยแม้แต่คนเดียว แล้วสัญชาตญาณของข้าที่เคลื่อนไหวในตอนนั้นมันคืออะไรกัน นี่มันช่างแปลกมากจริงๆ ท่านอาจารย์ขอรับ ท่านอาจารย์ช่างเป็นคนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าใคร ตัวข้านั้นมันต่ำต้อย ข้าไม่สามารถต้านทานพลังของท่านอาจารย์ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เจ้าคะ ท่านออกมาแล้ว นี่ เจ้าสี่ ขอรับท่านอาจารย์ เจ้าน่ะ แสดงละครได้ดีเลยนะ อืม ดีมาก เอาไปเลยนิ้วโป้ง เอ๋ แสดงละครอะไรอย่างนั้นเหรอ ข้านั้นชอบการแสดงของเจ้ามาก เพราะแบบนั้น เจ้าจงไปแสดงในถ้ำแห่งเงาสะท้อนหลังจินทิงซานสามวันก็แล้วกัน ท่านอาจารย์ การกระทำของข้ามันมาจากใจ ข้าพูดเรื่องจริง ข้าแสดงเรื่องจริงทุกอย่างเลยนะขอรับ ข้าไม่ได้แสดงละครอะไรเลยนะขอรับ นี่เจ้ากล้าที่จะตั้งคำถามกับข้าผู้เป็นอาจารย์แล้วอย่างนั้นเหรอ และผู้ที่เป็นอาจารย์แบบข้า มีหน้าที่ที่จะต้องมาฟังคำแก้ตัวของลูกศิษย์ด้วยอย่างนั้นหรือไม่ ศิษย์ไม่กล้าแล้วขอรับศิษย์จะยอมรับโทษแต่โดยดีศิษย์จะไปยังถ้ำแห่งเงาสะท้อนตั้งแต่ตอนนี้เลยขอรับ เด้งดึงเด้งดึงโอ้ยเด้งโอ้ยเด้งดึง ข้าคิดว่าข้าควรจะได้รับแต้มบุญจากการสั่งสอนไอ้เจ้าหมิงซื่ออิน แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีการแจ้งเตือนจากระบบออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว หรือว่าการสั่งสอนของข้ามันจะไม่รุนแรงมากพออย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ครั้งต่อไปข้าควรจะเพิ่มบทลงโทษอย่างนั้นสินะ ฮ่า ข้าเคยคิดว่าท่านอาจารย์จะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนแล้ว ดูเหมือนว่าข้าคงจะคิดมากเกินไปแล้วสินะเนี่ย ท่านอาจารย์นะ ก็ยังคงเป็นคนที่ไม่อาจจะคาดเดาได้เช่นเคย เขาบอกว่าข้าแสดงละครได้ดีอย่างนั้นเหรอ แสดงละครอะไรกัน ตอนนี้ข้างงไปหมดแล้วท่านผู้ชมช่วยบอกข้าหน่อยสิข้าทำผิดอะไร แต่ว่านะวรยุทธ์ของศิษย์น้องเจ้าเย่ได้ถูกปิดผนึกเอาไว้ และตอนที่นางเข้ามานางก็ไม่ได้เอาผ้าห่มเข้ามาด้วย ข้าคิดว่านางจะต้องหนาวเหน็บมากแน่ๆศิษย์น้องหญิงเจ้าจะตำหนิข้าที่ข้าไม่ช่วยเจ้าก็ได้นะข้าไม่ว่าอะไรเจ้าหรอก ศิษย์พี่ นี่ศิษย์พี่มาเยี่ยมข้าอีกแล้วสินะ แค่นี้ก็ดีกับข้ามากแล้วล่ะ ข้าไม่ได้ต้องการอะไรจากศิษย์พี่หรอกนะ เพียงแต่ว่า ข้ากังวลเกี่ยวกับศิษย์น้องเย่เทียนซินมากกว่า ข้าคิดว่านางคงจะไม่อาจทนทานได้มากกว่านี้อีกแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าฐานการบ่มเพาะของนางจะถูกทำลายไปโดยท่านอาจารย์แล้ว แต่ถึงแบบนั้นร่างกายของนางที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีก็ทนทานกว่าทนทั่วไปเป็นอย่างมาก ดังนั้นความหนาวเหน็บจากถ้ำแห่งนี้ไม่สามารถที่จะพรากชีวิตของนางไปได้ง่ายๆหรอก เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ตอนนี้ผิวของนางขาวมาก ขาวอย่างกับหยกขาวอันบริสุทธิ์ ดูนั่นสิตอนนี้ผมของนางก็ขาวโพลนมากกว่าแต่ก่อนมากเช่นกัน ตอนนี้นางไม่มีพลังวรยุทธ์อยู่ร่างกายของนางก็อาจจะทรุดโทรมไปมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า มันก็ไม่ควรที่จะทรุดโทรมถึงขนาดนี้เลยนี่นา นี่มัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ไปได้ ศิษย์พี่ซี นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับศิษย์น้องเย่เทียนซินกันแน่ ข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตั้งแต่เกิดมาข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน ดูเหมือนว่านางจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร และสภาพของนางในตอนนี้ก็คงจะไม่ได้รับผลข้างเคียงจากการสูญเสียพลังฐานการบ่มเพาะอีกด้วย นี่ ลองมองดูผิวของเธอตรงนี้สิ ผิวของนางในตอนนี้ไม่มีร่องรอยเหี่ยวย่นของผิวเลยแม้แต่นิดเดียว ผิวมันเรียบ ราบรื่นยาวกับหยกขาว แล้วนางอยู่ในอาการโคม่าแบบนี้ได้อย่างไรกัน ศิษย์น้องเจ้าเย่ เจ้าช่วยดูแลนางก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวข้าจะพยายามไปพูดขอร้องกับท่านอาจารย์เอง ศิษย์พี่ ศิษย์น้องเย่เทียนซินนั้นได้ทำผิดพลาดมาหลายครั้ง และนางก็ได้ทำผิดพลาดร้ายแรงอีกด้วย ถ้าหากท่านอาจารย์ไม่สนใจใยดีนางอีกต่อไปแล้วล่ะ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น นอกเหนือจากการถูกทำลายฐานการบ่มเพาะ และสิ่งนั้นมันจะต้องเป็นอันตรายต่อชีวิตของศิษย์น้องเย่เทียนซินแน่ๆ นี่ พวกเจ้ารีบไปเตรียมไปหามมาเร็วเข้า ท่านหมิงซื่ออิน ทำไมท่านถึงต้องการเปลหามกันล่ะเจ้าคะ รีบทำตามคำสั่งที่ข้าพูดเดี๋ยวนี้ ทำไมเจ้าต้องมาพูดไร้สาระอะไรกับข้าตอนนี้ด้วย แล้วก็เอาผ้านวมของข้าไปตากไว้ แล้วคืนนี้ก็พาไปเก็บไว้ที่ห้องของเจ้าก่อน อุ๊ย เจเจ้าข้า ณ ตำหนักหม้อเทียน ไอ้เจ้าสี่มันมาทำอะไรที่นี่ นี่ไอ้เจ้าสี่มันไม่พอใจข้าอย่างนั้นเหรอ อ้ำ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 ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ขอรับ ตอนนี้ศิษย์น้องเย่เทียนซินกำลังจะตายขอรับ โอเค ข้าเข้าใจแล้ว นางกำลังจะตาย ถ้าอย่างนั้นขอเวลาคิดสามวัน อืม อีกสามวันมาเจอกันนะทุกคน อย่าลืมล่ะ วันอังคารนะคะ